สุนารีพาชมบ้านไร่ท้องนาที่อุทัยธานี เรียกได้ว่าหลายๆคนคงรู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับนักร้องลูกทุ่งมากความสามารถอย่างสุนารีราชสีมา โดยเจ้าตัวนั้นเป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา มีผลงานเพลงเด่นได้แก่กราบเท้ายะโม และสุดท้ายที่กรุงเทพ และด้วยความที่เจ้าตัวนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการเพลงมานานหลายสิบปีทำให้เจ้าตัวมีผลงานเพลงให้แฟนๆได้ติดตามเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว แถมดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะแฮปปี้กับชีวิตในตอนนี้มาก โดยเฉพาะความรักกับหนุ่มตาน้ำข้าวอย่างวอเตอร์เดลัฟ ถึงแม้ว่าอายุของทั้งคู่จะต่างกันมาก แต่ก็ไม่มีอุปสรรคของความรัก ซึ่งถ้าใครติดตามก็จะเห็นได้ว่าทั้งคู่มักมีโมเมนต์หวานๆมาให้แฟนคลับ และคนโสดได้อิจฉาตาร้อนอยู่เป็นประจำ ล่าสุดสุนารีได้อัปเดตโพสต์ภาพบรรยากาศที่บ้านไร่อีกครั้ง เรียกว่าบรรยากาศดีมากจริงๆ เพราะพื้นที่ท้องนาสีเขียวตอนนี้ที่กำลังสวย และคลิปที่สุนารีเอามาโพสต์กับบรรยากาศยามเย็น ที่ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วด้วย พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคน ขอให้มีความสุขเด้อจ้า งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์พร้อมกับคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าบรรยากาศดีมาก เรียกได้ว่าบรรยากาศดีมากจริงๆ ทำเอาหลายๆคนอิจฉาไปด้วยเลย ที่มีบ้านไร่สวยๆเป็นของตัวเองแบบนี้